โอ้ย ลุงชนผมทำไมอ่ะ
นี่มันถูกนี่หน่อยเดียว
แล้วชนมาผมแล้วชนผมทำไมอ่ะ
ไม่ได้ชนไม่ได้จะ เอาเข้าไปในอ่ะ
รอผมออกก่อนไม่ได้เหรอ
ฮะ
รอผมออกก่อนไม่ได้
ก็รอตั้งนานแล้วเนี่ยจะกดแต่ก็ดูว่าให้
อุ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เออทิ้งหน่อยเดียวอ่ะเป็นไรอ่ะ
เอ้า อะไรวะเนี่ย ชนคนอื่นเขาไม่ขอโทษด้วยนะ
อะไร
ชนคน อื่นเขาไม่ขอโทษเลย
ก็มันทิ่มหน่อยเดียวแค่นั้นเอง
แล้วขอโทษ มีไหมมีไหม